สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมค่ะ เจอกับส้มอีกเช่นเคยค่ะ เอาล่ะวันนี้มีเคล็ดลับมาฝากคุณพ่อบ้านแม่บ้านกันอีกแล้วนะคะ หลายคนก็มีปัญหาเวลาล้างจานเนี่ยคุณผู้ชมคราบต่างๆ มันออกยากมากจริง ๆ และยังมีกลิ่นที่เราแบบรู้สึกว่าเอ้ยทำไมล้างสะอาดแล้วก็ยังมีกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์อยู่ค่ะ วันนี้เคล็ดลับของส้มก็คือนี่เป็น จอยวอซ น้ำยาล้างจาน แต่สูตรนี้ไม่เหมือนสูตรอื่นนะ เป็นสูตรเข้มข้นคุณผู้ชมค่ะเขาจะเขียนไว้เลยผลิตภัณฑ์ล้างจาน สูตรเข้มข้นแล้วต้องบอกเลยว่ากลิ่นนี้หลายคนอาจจะชอบเลยเพราะว่าเป็นกลิ่นเลมอนกลิ่นหอมๆค่ะ แล้วก็ยังไม่พอเขาบอกว่าคราบนะคะ หรืออาหารต่างๆที่มันออกยากมากๆ หรือกลิ่นคาวต่างๆ จอยวอชสูตรนี้ สูตรเข้มข้นสามารถทำความสะอาดได้อย่างหมดจดคุณผู้ชม ซึ่งมาดูกันหน่อยว่า เอ๊ะ ทำความสะอาดอย่างไร ด้วยความที่เขามีมะนาวเป็นส่วนผสมนะคะ แล้วก็เป็นมะนาวแบบเข้มข้นเลยนะ คราบมันต่างๆ คราบสกปรกต่างๆ คราบอาหารต่างๆ ที่มันออกยากมากๆเลย เขาจะออกได้อย่างง่ายดายมากๆคุณผู้ชม แล้วก็ทำความสะอาดได้ทั้งภาชนะต่างๆ จานชามหรือของใช้ในเครื่องครัวนะคะ จอยวอช ในสูตรเข้มข้นสูตรเลมอนแบบนี้นะคะ หรือว่าสูตรผสมมะนาวของเราในสูตรเข้มข้นเนี่ยก็สามารถทำความสะอาดได้อย่างหมดจด โดยคุณผู้ชมไม่ต้องใช้แรงเยอะค่ะ แต่ว่าวิธีในการใช้จะบอกนิดนึงว่า ถ้าเป็นสิ่งสกปรกที่มันอาจจะไม่ไม่ได้เยอะมากก็ใช้ในรูปแบบของปริมาณเบาๆ คือไม่ต้องใช้เยอะ แต่ถ้าเกิดว่าใครรู้สึกว่าวันนี้เออจานชามของเรามันมีคราบที่ติดแน่นมากๆเลย เพิ่มปริมาณ จอยวอช ของเราในสูตรเข้มข้นสูตรนี้ลงไปนะคะ ในอัตราส่วนที่เพิ่มขึ้นแล้วก็ไม่ต้องใช้แรงเยอะรับรองว่าออกแน่นอนที่สำคัญ ไม่ทิ้งกลิ่นและคราบสกปรกให้เราได้กวนใจด้วยค่ะ แต่บอกคุณผู้ชมก่อนเพราะหลายคนสงสัยว่าอ้าวแล้วสูตรนี้เป็นสูตรอะไรคะ เป็นสูตรชนิดเติมค่ะคุณผู้ชมปริมาณ หกร้อยห้าสิบมิลลิลิตร นะคะ เดี๋ยวให้ดูทางด้านหลังจะเขียนเลยว่าปริมาณ หกร้อยห้าสิบมิลลิลิตร แต่ถ้าเกิดว่าใครที่บ้านเนี่ยเอออาจจะมีหลายคนแล้วก็ใช้น้ำยาล้างจานค่อนข้างบ่อยค่ะ ก็เลือกซื้อเป็นแบบแกลลอนได้ ปริมาณก็คือ สามพันแปดร้อยมิลลิลิตร นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะใครสนใจค่ะคุณผู้ชมก็สามารถไปซื้อได้ สอง ช่องทางหนึ่งเลย แอปพลิเคชัน เจ ซี เอ็ม Commerce นะคะ ก็อย่าลืมกดดาวน์โหลดก่อนนะ แล้วก็สั่งซื้อ Joy Wash ค่ะ น้ำยาล้างจานสูตรเข้มข้นคุณผู้ชมค่ะนี่อย่าลืมนะ ตัวนี้ต้องเป็นกลิ่นเลมอนขจัดคราบที่ยากและกลิ่นคาวได้อย่างหมดจดด้วยนะ หรือว่าใครที่รู้สึกว่าอยากเห็นของจริงก็ตรงไปค่ะ เจ ซี Shop ทุกสาขาทั่วประเทศและประเทศเพื่อนบ้านมีจำหน่ายค่ะ วันนี้หมดเวลาแล้วขอให้คุณพ่อบ้านแม่บ้านล้างจานให้มีความสุขมากยิ่งขึ้นนะคะลาคุณผู้ชมไปแล้วสวัสดีค่ะ